สวัสดีครับ วันนี้ ผมเพิ่งได้ skin M4 ฟรี สดๆเลยเพิ่งได้วันนี้ ผมก็จะมาเล่น M4 ให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดู loadout ของผมก่อนว่ายังไง ก็ผมแต่งปืนประมาณนี้นะครับ เน้น เดี๋ยวดู stat กัน ก็คือเน้นสมดุลนะครับ เน้นสมดุลนะครับ เดี๋ยวจะลองยิงให้ดู ว่าเป็นยังไง ก็ขึ้น scope ก็ กลางๆครับ ไม่เร็วไม่ช้าไป ก็นิ่งอยู่ครับ ประมาณนี้ ผมก็คุมปืน ไม่ค่อยเก่ง ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันในเกม ว่าจะเป็นยังไง Let's go!
Exoskeleton activated!
Keep your eyes wide open! Take them all!
Pulling the curtain! French down! Much obliged!
Reloading! Reloading!
John, right here!
กระสุนหมดใช่ไหม
Let me detect first.
It's our turn!
Target down!
Grenade on the way!
กระสุนเบลหมดแรง กระสุนหมด กระสุนหมด กระสุนหมดเอาวิ่ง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 หนีแล้ว กระสุนหมดกระสุนหมด
No secrets under my arrow.
เพลินไป กระสุนจนหมดอ่ะ ยิงเพลินๆ โอ้ ฆ่ามัน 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 มันจะวิ่งหนีเราวิ่งไปฆ่ามัน
Exoskeleton activated!
มันจะวิ่งหนีเรา บ้าแล้วของขึ้น ของขึ้น ยิงไป ยิงไป มา ไปหมด มันวิ่งไปไหนไอ้เนี่ยมันวิ่งไปไหน โอ้โอ้ย โดนยิง ฉันโดนยิง ฉันโดนยิง ว้าข้าเอา โอ้พลัง skin ใหม่ พลัง skin ใหม่ พลัง skin ใหม่พลังแห่งความเท่ พลังแห่งความเท่บ้าไปแล้วจังหวะนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยิงไม่โดนยิงไม่โดน มาดิ พลัง skin ใหม่ ชุบอะไรชุบอะไร ไม่ชุบ
Got grenade!
กระสุนหมด กระสุนหมดอีกแล้ว พลัง skin ใหม่ ยิงไม่หยุด ยิงไม่หยุด ยิงไม่หยุดจังหวะนี้ ยิงอย่างเดียว พลังของ skin ใหม่ พลัง skin ใหม่ ไม่มีใครหยุดเราได้ จังหวะนี้ เราบ้าไปแล้ว ยิงไม่หยุด
Clear the area!
ยิงระเบิดเข้าไป โอ้ยโอ้ยมีคนยิงเรา โอ้ มีคนยิงเรา เราเบลวิ่งมาแล้วมา ยิงอะไรยิงอะไร ยิงอะไรโอ้ยิงไม่โดน มาดิมาดิเว้ยพลัง skin ใหม่เว้ย เก่งจัดเก่งจัด มีพลัง skin ใหม่ มีพลังแห่ง skin ใหม่ไม่มีใครหยุดเราได้ โอ้ยเก่งจัดจังหวะนี้ โอ้ค่า3โอ้เก่งเกิน บ้าไปแล้วจังหวะนี้โอ้ โอ้ บ้าเกิน จังหวะนี้โอ้ไม่มีใครหยุดฉันได้ ไม่มีใครหยุดฉันได้ โอ้เก่งเกิน <laughs> โอ้ไม่มีใครหยุดฉันได้ เก่งเกินเก่งเกินไปแล้ว โอ้เก่งเกินไปแล้วตัวเองดู พลังแห่ง skin ใหม่เก่งเกินไปแล้ว โอ้
Stay clear of the blast!
โอ้เก่งเกินไปแล้วจังหวะนี้ ใครจะมายิงฉันยากอยู่ ฉันโหดเกินไปแล้วจังหวะนี้โอ้พระเจ้า โอ้เก่งเกินไปละ แต่วันนี้ ข้างจัด
Let's make it quick.
กัดฟันแล้ว โอ้ จะมียิงฉันยากอยู่จังหวะโอ้โอ้โอ้ ฝัน วังเกิด ฉันมาแล้วไม่มีใครหยุดฉันได้ โอ้ยกระโดดหลบ กระโดดมายิง โอ้เก่งเกิน โอ้จะดูอ่ะจะดูโยค่าวะ โอ้เก่งเกินหมอไม่อยู่ไม่ต้องเรียกหมอ โอ้ฉันจะเก่งเกินไปละจังหวะนี้ เฮ้ชอด โอ้ยหลบ โอ้ยยิงโดนนัดเดียว
That was close!
เฮ้ชอด
Cover your ears! Thunder's coming!
ฉันยังไม่ตาย ฉันยังไม่ตาย เฮ้ยมีคนจะยิงฉัน โอ้ เฮ้ย go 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 ฉันจะเก่งกันไปแล้วจังหวะนี้ เฮ้ยหลบ จุก ปุ๊บกระโดดหลบมา ยิงระเบิด โอ้ยสไนยิงฉัน
Almost blown away!
โอ้เจ็บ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  โอ้ ตายซะดีกว่ามั้งนี่
Clear the area!
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยฉันจะตาย ฉันกำลังจะตาย โอ้ยหมอ โอ้หมอ โอ้ โอ้ไม่ไหวอ่ะ ตัวหนักเกิน ฉันจะวิ่งอ้อมฉันมาแล้ว
Exoskeleton activated!
แล้วฉันมาแล้วเบลวิ่งอ้อมมาแล้วจังหวะนี้ตายกันหมดเบลบอกเลย ถ้าเบลวิ่งไปถึงนะตายกันหมด
Stay clear of the blast!
ไป เบลวิ่งเข้ามา
Casualty here!
จังหวะนี้โอ๊ย ใครยิงเบลโอ๊ยไอ้นี่มันนอนอยู่ตรงนี้ โอ้มันยิงอยู่ตรงไหนนี่ หมอชุบทีหมอเฮลมี่ เฮลมี่
I need a hand!
หมอ
I'm ready for another fight!
นายทำถูกแล้วหมอ ที่ชุบฉันขึ้นมา
Blaster charges up!
อุ้ยไม่ตาย ใครไม่กลับใครไม่หนีโดนนะบอกก่อน ใครไม่หนีโดนนะ โดนนะบอกก่อนใครไม่ยอมกลับเนี่ย ไม่ยอมกลับดีๆไม่ยอมกลับดีๆ ไม่ยอมกลับดีๆหรอ โอ้ย โอวาบงเกอ หมอ หมอซอยเน่ สวยหมอ สวยหมอชุบถูกคนแล้วหมอ ระเบลมาแล้ว นี่แน่ มองอะไรไม่เห็นเลยเว้ย เจ็บเจ็บมันเจ็บจัดมันเจ็บจัด โอ้ ไส้ทะลัก โดนชุดนี้เข้าไป โอ้โอ้โอ้เอาเอาเอา <laughs> เอามันจะหักคอเจ้า เราจะไม่แพ้มัน ฆ่าไม่ได้เลยเว้ยช่วงนี้ ยึดมันให้จงได้
Exoskeleton activated!
เพิ่มพลังเพิ่มพลัง เพิ่มพลัง
Clear the area!
โอ้โอ้ หลังเข้า อูฟาบูกู โอ้เยอะจัดเยอะจัด ซีหนึ่งมันมาเยอะจัด
Finish them all! Grenade launched! I'm injured! Need help!
ไม่ไหวดันไม่เข้า เราดันมันไม่เข้าเลย
Launching grenade!
แพ้แล้ว มันไม่เข้า ฆ่าโคตรเยอะ73ตัว